หางผมจะไปขายใครอ่ะ บางทีมันก็ต้องเข้าใจเพราะผมเป็นนักสะสม กูพูดมึงไม่เชื่อแต่พอมึงไปให้โนเนมดูไอ้พวกกิ๊กก๊อกดูเนี่ยพอมันพูดงี้บ้างใจผวาแต่อย่างนั้นอย่าเล่น จะเล่นพระซื้อพระอะไรกับใครก็คิดดูดีๆด้วยระวังตัวไว้นิดนึงนะครับ งองเงินนั้นหายากนะครับต้องลำบากตากตำไปนะทำงานแทบขาดใจกว่าจะได้เงินนั้นมานะครับใจเย็นๆนะครับ สวีดัสสวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายครับ Good afternoon ครับ Good afternoon กี่โมงแล้ววะ โมบ่ายโมง 45แล้ว ครับ ทักทายนิดนึงนะครับทักทาย FC ทักทาย หลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะ คนที่จอง พระผมไปในราคา380 บาทนะครับบอกกล่าวนิดนึง นะครับ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆได้ของแน่นอนทุกคนครับแต่ตอนนี้แพ็คไม่ทันนะเพราะว่า งานที่งานประจำอ่ะงานประจำตอนนี้ เยอะเยอะขอเวลานิดนึงนะครับขอเวลานิดนึง นะครับอย่าไม่ต้องรีบร้อนนะครับของดีของดี รับรองว่าทุกคนได้นะครับ <laughs> ต้องสวัสดีพี่โบ ทำไม่ทันอ่ะทำไม่ทันมันไม่ได้เยอะแล้วนะแต่ว่ามันมีอุบิเหตุนิดหน่อยอุบิเหตุนิดหน่อยแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพระนะอุบิเหตุเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยนะอุบิเหตุเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยทำให้ งานล่าช้ายังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ นะอย่างช้าที่สุดนะอย่างช้าที่สุดวันจันทร์ต้องได้ทยอยส่งนะครับวันจันทร์ต้องได้ทยอยส่ง นะใจเย็นๆนิดนึงนะครับอย่าใจร้อนเดี๋ยวก็บางคนบอกว่าตั้งหลายวันแล้วทำไมไม่ได้นะใจเย็นๆนะบางท่านอาจจะได้ เดี๋ยวมันก็ไม่เสร็จเดี๋ยวพระปิดตามันยังไม่ได้แต่ ของหลวงพ่อทองดำเนี่ยได้แน่นอนครับ เนี่ยจริงๆแล้ว กว่าจะเช็คยอดเสร็จเนี่ยนะมันก็นานเพราะว่าวันนั้นผมอยู่ต่างจังหวัดนะอยู่ต่างจังหวัดมันก็เลยเช็คลำบากพอเข้ามาเช็คทีมันก็พอดีอุบิเหตุเรื่อง เกี่ยวเรื่องงานนิดหน่อยนะต้องขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยรับรองได้ครับ ถึงมือคุณแน่นอนนะครับใจเย็นๆสวัสดีครับ นะคุณโยหวัดดีทุกคนนะครับบอกกล่าวนิดนึงไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆแล้วก็ อีกอย่างมีหลายท่านอยากจะมารับด้วยตัวเองนะครับ จริงๆขอความ <laughs> อย่าว่านะตอนนี้โควิดแม่งระบาดหนักนะผมก็ กลัวเหมือนกันนะครับเอาไว้โอกาสหน้า ดีๆนะฮะโอกาสหน้าดีๆเดี๋ยวเข้ามารับแล้วมานั่งคุยกันนะยินดีต้อนรับตลอดนะครับ ยินดีต้อนรับตลอดแล้วก็อยากจะเจอเพื่อนๆแหละหลายๆคนอยากผมรู้เข้าใจเพื่อนๆบางคนอยากจะ คุยกับผมได้แต่ว่าโควิดช่วงนี้ระบาดมันก็แม่งระบาดหนักอีกแล้วเนี่ยไอโอไมครอนหาอะไรเนี่ย เหนื่อยจังนะ ทำท่าจะดีๆขึ้นมามันก็มาเจออุปสรรคตรงนี้อีก นะครับ นะก็เดี๋ยวจะทยอยส่งให้นะครับทยอยส่งให้ นะขอเวลานิดนึงนะครับอย่างช้าวันจันทร์ จะต้องมีการขยับแล้วต้องมีการส่งนะครับ พอเราเริ่มลงมือส่งเนี่ยคิดว่าไม่เกิน2 วัน 3 วันทุกคนก็จะได้รับนะฮะ จะได้รับแต่คนที่อยู่ไกลๆก็อาจจะช้านิดนึง นะครับโอเคแล้วก็มาคุยกันแค่ตรงนี้แหละไม่ได้คุยอะไรกันมากมายกลัวทุกคนร้อนใจเข้าใจ นะว่า ยิ่งถ้าเป็น FC ใหม่ด้วยเนี่ย <coughs> บางทีกลัวไม่ได้ของบางทีอาจจะคิดไปต่างๆนานานะครับ FC ใหม่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับFC เก่านี่เรามีเป็นพัน นะที่เข้ามาเคยแบ่งของของผมไป ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทบหลวงพ่อพรหมขนอนเหนือแล้วก็อีกหลายๆหลวงพ่อนะครับ ทุกอย่างถึงมือ 100% นะแม้กระทั่งหนังสือที่ทำ นะตอนนั้นตอนที่ทำก็เป็น FC ใหม่ๆที่ไม่เคยจองพระไม่เคยจองอะไรกับผมก็อาจจะมีหวาดหวั่นมั่งนะครับอันนั้นยังราคาแพงนี่แค่380 บาท นะไม่ได้เยอะนะครับบอกตรง380 บาทนี่แทบอ้วกเลยนะแทบอ้วก แต่ <laughs> ไม่เป็นไรเอาของดีมาแบ่งนะครับเราไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินทองมากมายเท่าไหร่นะครับ คุณคิดเลยผมบอกแล้วไงค่าส่งค่าอะไรไปคุณตีไป100เลยนะเบ็ดเสร็จนะทางไกลเนี่ยนี่ยังมีต้นทุนของอีกมันไม่ได้กำไรนะแต่ว่ามันก็ต้องมีค่าเหนื่อยให้กับเด็กที่มันทำมากมันก็ทำตายห่า <laughs> เข้าใจนะครับ เครื่องรางตอนนี้ที่ทำอายุ100 ปีอะไรครับเสิร์ฟหมูกระทะ <laughs> นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับก็มาบอกกล่าวแค่นี้แล้วส่วนเดี๋ยวได้อะไรดีๆเนี่ยได้อะไรดีๆจะ บอกเข้าไปอีกทีใน Facebook นะเผื่อใครต้องการอะไรนะครับไอ้พระใหญ่ๆสวัสดีครับบอมเบย์ไอ้พระใหญ่ๆของผมเนี่ยนะ ใครอยากได้อะไรลองถ้ากล้าก็เข้ามานะครับ กล้าก็เข้ามาแต่ว่าอย่ากลัวนะครับไอ้คนที่กลัวมันไม่ได้พระดีหรอกครับอย่าคิดว่าพระเซี้ยวัดหนังต้องแพงนะครับมันไม่ใช่หรอกครับคนอื่นขายแพงกว่าผมเยอะแยะ <laughs> ผมเล่าแล้วว่าสมัยก่อนเนี่ย ผมอยากจะได้พระของใครผมไม่เคยกลัวเลยผมเป็นหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะครับ ขออย่างเดียวให้มึงเปิดมาแค่นั้นแหละถ้ามึงเปิดมา ได้เสียถ้าพระผมชอบอะนะจะแพงเขาอีกสัก3 เท่าตัว4 เท่าตัวมันเรื่องจิ๊บจ้อย นะครับถ้าเราอยากได้นะแต่ถ้าเราไม่อยากได้ก็ถูกกว่าเขาอีก2 เท่าตัวก็ไม่เอาเหมือนกัน นะ เพียงแต่ว่าขออยากได้เท่านั้นเองนะครับ ผมนี่เป็นนักสะสมก็ อันดับต้นๆแต่ถ้าผมเป็นพ่อค้าค้าพระมานะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะผมเป็นพ่อค้าค้าพระนะโอ้ผมต้อง อะไร มหาศาลยิ่งกว่านี้ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปแต่อาศัยซื้อ เป็นเสือนอนกินนะซื้อแล้วก็เก็บไว้ยาวๆแต่ก็พอขายมันก็มีกำไรอย่างธรรมดานะ แต่ซื้อไว้20 ปีก่อนสมมตินะซื้อ20 ปีก่อนซื้อมา องค์หนึ่ง300,000ให้หลัง20 ปีมาขาย 350,000เงี้ย ผมไม่ขายหรอกครับกำไร 50,000 ก็ไม่ขาย นะครับเพราะว่ามัน เราลงทุนถามว่าฝากคุ้มกว่าฝากแบงค์ไหมคุ้ม นะคุ้มกว่าแต่ว่าเราก็สะสมมานาน นะแล้วก็แต่ละชิ้นก็เป็นเด็ดๆทั้งนั้น นะเด็ดๆทั้งนั้นแต่แบบว่าไม่ค่อยสวยก็มีนะอย่ากลัวครับอย่ากลัวใครอยากได้อะไรทักมาได้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไร วันนี้เรา บอกว่าอายุ60เราจะมาแบ่งแล้วก็แบ่งไปก็มีคนแบ่งไปหลายชิ้นเหมือนกัน นะเช่น2 วันก่อนก็แบ่งวัดหนัง หน้าหัวเข่าให้พรรคพวกไปองค์หนึ่งหย่อนสวยนะหย่อนสวยก็ราคาแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับไม่ต้องเป็นหลักแสนเลยนะแต่สวยแล้วก็ว่ากันแสนแสนนะไม่สวยแล้วก็ว่าหลักหมื่นก็ได้มันก็อยู่ที่สภาพแล้วก็อยู่ที่ความพอใจของคนซื้อกับคนขายเพียงแต่ขอให้พระนั้นนะแท้แค่นั้นนะจบแล้ว นะครับพระนั้นนะแท้จบแล้วนะ แต่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยเวลาเราแบ่งพระเก่าไปเนี่ย เราแบ่งพระเก่าไปบางทีเราก็กลัวนะเราก็กลัวเพราะว่าอะไรวะ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยบางทีเนี่ยมันเล่นกันไม่ค่อยเก่งนะมันเล่นกันแค่ขอโทษนะเวลาว่าแบบมันเล่นเกจิอาจารย์น่ะสมมติที่เล่นง่ายๆหลวงปู่ทิมหลวงปู่โต๊ะนะหลวงพ่อทองอยู่นะหลวงพ่อพรหมหลวงพ่ออะไรต่ออะไรเนี่ยนะเยอะแยะเนี่ยหลวงพ่อคงอะไรเงี้ยเราสมมติเฉยๆเนี่ยคนรุ่นใหม่บางทีเขาเล่นกันผ้าแบบนี้เนี่ยพอเราเอาพระเก่าๆไปเขาดูนะบางทีเขาดูไม่ออก พอดูไม่ออกปุ๊บบางท่านนะจะว่าบางท่านนะก็เสือกแสดงความคิดเห็นว่ากูดูไม่แท้ว่ะอะไรปานเนี่ยทั้งที่ดูไม่เป็นหรอก นะมันก็ดูไม่เป็นหรอก นะเพราะฉะนั้นการจะขายพระเก่าเนี่ย บางทีแม่งก็เสียวสันหลังเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นใครที่มาซื้อพระผมเนี่ยถ้าเป็นพระเก่านะ ขอให้ดูให้เป็นหน่อยแล้วกันนะอย่างน้อยๆสุดคุณมีเบสิกในการดูว่าเฮ้ยอย่างน้อยถ้า จะโดนเขาสวดนะกูก็ดูเป็นประมาณ 50% ไม่ใช่ว่าโอ้โหไม่เป็นซะเลยผมใครจะมาซื้อพระเก่าผมนะไปถามได้ผมบอกทุกครั้งนะคุณดูเป็นนะเปล่า ถ้าดูไม่เป็นก็อย่าซื้อดีกว่ามั้งถ้าซื้อก็ต้องเชื่อใจผมนะ ผมไม่เอาเก๊มาทุบคุณอยู่แล้ว รับรองได้ นะครับแล้วก็อีกอย่างพอขายไปปุ๊บเนี่ยนะผมก็ไม่รับซื้อคืนด้วย เพราะอะไรวะ เวลาผมขายแล้วผมขายเลิกไงผมขายคือผมตัดใจแบ่งไปแล้วถ้าขายไปแล้วเดี๋ยวซื้อกลับไปกลับมานะเฮียผมยอมขาดทุนนะ 30% นะยอมขาดทุน 30% ผมก็ไม่เอาอะธุรกิจแบบนี้ผมไม่อยากทำนะครับ นะเพราะว่าผมกำไรคุณมันเกิน 30% อยู่แล้ว นะเพราะเป็นพระที่ผมซื้อไว้สมัยก่อนนะ ซื้อไว้ไม่แพงแต่ปัจจุบันราคามันไปผมกำไรคุณ50 60 70 70% ที่ต่างนะแล้วขายแล้วมาขายผมคืนหัก 30% ผมไม่รู้จะซื้อมันทำไมแล้วไม่รู้ผมจะขายเป็นเพื่ออะไร นะในเข้าใจกันนะเข้าใจกัน นะครับเพราะฉะนั้น ใครจะซื้อพระผมเนี่ยนะ ขอให้มั่นใจนะครับนะผมไม่เอาของเก๊ไปขายคุณหรอกเพราะว่าผมยังรักเลย นะครับเพียงแต่ขอให้ดูเป็นนิดนึงแค่นั้นเอง นะดู นะถ้าดูไม่เป็นก็ต้องเชื่อใจถ้าไม่เชื่อใจก็อย่าซื้อนะครับแล้วมันความรู้สึกที่เราดีๆมีต่อกันนะบางทีมันอาจจะหมดไปเลย ว่าโอ้โหกูพูดมึงไม่เชื่อแต่พอมึงไปให้โนเนมดูไอ้พวกกิ๊กก๊อกดูเนี่ยพอมันพูดงี้บ้างใจผวาอย่างนั้นอย่าเล่นพระเก่านะไปเล่นพระสร้างใหม่นะอย่างเงี้ยผมว่าดีกว่านะครับ แล้วเพราะฉะนั้นพระใครเนี่ยบางท่านเอามาให้ผมดูนะไม่ต้องกลัวนะผมไม่เคยสวดพระใครนะ ผมไม่เคยสวดพระใคร นะผมดูไม่เป็นก็บอกดูไม่เป็นผมไม่ได้เก่งทุกอย่างนะอันไหนผมดูได้ถ้าคุณขายผมก็พร้อมซื้อผมมีเงินซื้อนะไม่ใช่ผมไม่มี นะผมมีเงินซื้อแล้วก็ซื้อได้อยากซื้อได้เต็มที่ด้วยถ้าผมอยากจะซื้อ แค่นั้นเองนะไอ้ส่วนเรื่องขายเนี่ยมันต้องอยู่ที่ผมบางอย่างผมก็ไม่อยากจะขาย นะบางอย่างผมก็ไม่อยากจะขายไม่ใช่ว่าผมอยากจะขายซะทุกอย่าง นะถ้าผมอยากจะขายซะทุกอย่างเนี่ยต้องเหมาทีเดียวเลย นะไม่เหมาทีเดียวมามองอะไรว่าตรงเนี้ยเหมาไปเลยทีเดียว ว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะถ้าผมขายแล้วผมที่ต่างสมมติผมโดนเด็ดหัวไปเนี่ยหางผมจะไปขายใครอ่ะ บางทีมันก็ต้องเข้าใจเพราะผมเป็นนักสะสมแต่ถ้าผมเป็นนักซื้อขายเนี่ย ผมซื้อมาปุ๊บเนี่ยผมขาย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 อย่างเงี้ยไม่ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะเราเป็นนักสะสมเราสะสมไว้ผมสะสมตั้งแต่ขอถ้าสมมติเราใช้ภาษาชาวบ้านหางแถวยันหัวแถวเงี้ยแล้วจู่ๆเราโดนเด็ดหัวแถวไปซะทุกอย่างที่ต่างนะแล้วเหลือหางๆไว้เนี่ยโอ้โหเราจะไปขายมันก็ขายได้นะแต่ว่าเรา ความรู้สึกของนักเล่นนะนักสะสมพระมันก็อยากจะขายแบบหางๆไปก่อน อยากหางๆไปก่อนแต่ถ้าจะเด็ดหัวก็ต้องว่ากันแบบจริงๆเลย นะครับว่าราคาแบบเนี้ยรับไหวไหม เอางี้ดีกว่าถ้าใครพร้อมเหมานะใครพร้อมเหมาเนี่ยลองวันไหนลองมาคุยดูตัวเลขมาจะเลิกเล่นนะเก็บขอเก็บ ชอบไปแล้วสัก 10-20 องค์พอที่ไม่ขายอ่ะ นะแล้วนอกนั้นมาเหมาเลยมาผมจะได้เลิกเล่นนาที แก่แล้วเหมือนกันพระเยอะ นะแต่พระผมมาตรฐานนะไม่ใช่พระทองชุบนะ ไม่ใช่พระทองชุบพระผมมาตรฐานถึงจะชุบทอง ชุบเงินนะ จะ ชุบทองชุบเงิน นะหรือว่าชุบไมคอนหรือว่าชุบอะไรก็แล้วแต่นะแต่มันก็เป็นพระแท้มาตรฐานสากลนะครับไอ้พระ ทองชุบหรือว่าชุบทองเนี่ยหรือว่าชุบเงินนะหรือเงินชุบเนี่ยกระไหลเงินกระไหลทองเนี่ยซึ่งมันก็เขาเรียกว่าชุบเหมือนกันมันไม่ต่างกันนะเพียงแต่ขอให้มันแท้อย่างเดียวนะเป็นพระชุบถ้ามันแท้มันก็จบนะแต่ถ้าเป็นพระเก๊นะเอามาชุบอีกด้วยมึงเก๊ทั้งแต่พระเก๊ทั้งยันชุบด้วย นะครับเพราะฉะนั้นพระชุบทองเล่นได้นะชุบเงินเล่นได้ก็เหมือนกระไหลทองกระไหลเงินชุบนาคเล่นได้แต่เพียงขอให้พระนั้นแท้เท่านั้นนะก่อนจะไปชุบนะให้มันแท้ ถ้ามันแท้แล้วคือจบ นะแต่ถ้ามันเก๊นะเริ่มต้นนะให้คุณไปชุบเพชรเลยชุบเสร็จแล้วฝังเพชรเลยนะมันก็เก๊อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น จะเล่นพระซื้อพระอะไรกับใครก็คิดดูดีๆด้วยระวังตัวไว้นิดนึงนะครับ งอเงินนั้นหายากนะครับต้องลำบากตากตำไปนะทำงานแทบขาดใจกว่าจะได้เงินนั้นมานะครับใจเย็นๆนะครับกว่าใจเย็นๆจะซื้อพระสักองค์หนึ่งนะครับคิดให้ดีคิดหน้าคิดหลังเดี๋ยวนี้ยิ่งเงินหายากด้วย นะครับเงินหายาก ใจเย็นๆนะซื้อที่ชอบนะ ซื้อให้ชอบนะซื้อที่สากลนิยมนะครับชุบไม่เป็นไรครับขอให้แท้ ถ้าเก๊มึงชุบเลยชุบมันก็เก๊อยู่นะครับ นะครับซื้อพระดูคน ซื้อพระต้องดูคนด้วยบางครั้งไม่ได้ซื้อแต่พระอย่างเดียว นะดูคนด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมันเชื่อคนง่ายบางครั้งนะมันเชื่อคนง่ายนะครับ จะเชื่อใครเนี่ยถามว่าเชื่อได้ไหมเชื่อได้นะถ้าเขามีความจริงใจคุณเชื่อได้หมดเลยคุณซื้อได้เลย แค่นั้นเองจบนะครับแต่สมัยนี้นะผมเห็นนะเยอะมากนะครับ ต้องระวังตัวให้ดี โอเคนะครับก็ฝากกันแค่นี้นะครับ เรื่องหลักที่จะพูดก็คือเรื่อง380 บาทเครื่องรางของขลังนะครับอดใจรอนิดนึงนะครับอดใจรอนิดนึงนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ